สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Discord บนคอมนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ลบเจ้า role นะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น role ไหนนะครับ ออกไปจากห้องเซิร์ฟเวอร์ของเรา
อืม
วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า Discord เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สังเกตที่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ตรงนี้ที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ ทางด้านหลังเขาจะมีเจ้าตัวลูกศรทิ่มลงแบบนี้นะครับ ให้เรากดลงไป1ที
Okay.
จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่ Server Setting นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟือง ในส่วนตรงนี้ทางเมนูด้านซ้ายตรงนี้ให้กดไปที่เมนูที่2นะครับ หรือว่าเมนู Role บทบาทหน้าที่นะครับ ชึบ และทางด้านขวาเขาจะเปลี่ยนไปแบบนี้ ถ้าเกิดเราต้องการจะลบ role ไหนออกไปนะครับ ในตัวอย่างผมจะลบ role ที่ชื่อว่า Oppa ตรงนี้ออกไปนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ทางด้านหลัง role นั้นนะครับ เขาจะมีจุดๆๆ3อันแบบนี้ ให้กดลงไป1ที จากนั้นกดไปที่เมนู delete นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปถังขยะ ในหน้านี้เขาจะถามว่าต้องการจะลบใช่หรือไม่นะครับ ก็กดไปที่ปุ่มสีม่วงได้เลย และเพียงเท่านี้นะครับ role นั้นก็จะหายไปจากหน้านี้ เพื่อนๆก็กดกากบาทออกไปใช้งานได้ตามปกติเลย และคนที่เคยอยู่ใน role นั้นนะครับ ก็จะถูกดีดออกมาเป็นไม่มี role นะครับ แบบนี้นะครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ